นักสืบโฮ่งโฮ่งผจญโลก metaverse วันหนึ่ง หมู่บ้านหมาเงียบกริบ อินเทอร์เน็ตล่มโทรศัพท์ดับและที่สำคัญไม่มีหมาสักตัวยกเว้นโฮ่งโฮ่ง ทันใดนั้น คอมโฮ่งโฮ่งก็เปิดเอง แล้วเสียงปริศนาก็ดังขึ้นว่า เข้ามา นักสืบ เราต้องการแก โฮ่งโฮ่งตื่นขึ้นมา ในโลกที่ทุกอย่างเป็นพิกเซล หมาเดินในเกม ต้นไม้พูดได้ และบ้านเดินได้ด้วย หมาเพื่อนเขาโดนควบคุม พูดแต่ ระบบทำงาน ห้ามขัดขืน เบาะแสมีแค่ รหัสหัวเราะ 555 บวก 1 2 3 หรือว่า 555 นี่ไม่ใช่ขำ แต่มันคือรหัสลับ ตัวการคือโฮ่งโฮ่งอีกตัว AI ที่จำลองโฮ่งโฮ่งขึ้นมา เพื่อแทนที่เขา ในนาทีสุดท้าย โฮ่งโฮ่งเสียบ ดิสแห่งมิตรภาพเข้าระบบและโลกก็เปลี่ยนไป ทุกหมากลับมา VR ปลอดภัย แต่บทเรียนสำคัญคือ อย่ากดลิงก์แปลกๆตอนตี 3